ครับที่ดินแสนสุขอิมสุวัตี้ครับวันนี้จะพามาชมบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยในราคาสุดพิเศษครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศราคาสุดคุ้มเป็นต้องบอกเลยว่าแปลงนี้ไม่ควรพลาดครับบนเนื้อที่สองไร่สองงานหกสิบสี่ตารางวาราคาพร้อมบ้านปูนวิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวพาไปชมนะครบเครื่องมากมาพร้อมสวนเกษตรสวนผสมผสานมีทั้งหมดเลยในราคาสุดพิเศษเพียงสี่ล้านห้าแสนบาทเท่านั้นอยู่ในตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนี่ สวยนะวิวภูเขานะนี่ แปลงที่ของเราเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จโฉนด"ครุฑแดง" โอ้วิวเขาสวยมากๆเลยนะต้องบอกเลยว่าหน้ากว้างติดถนนนะลาดยางสี่สิบเมตรลึกยาวไปร้อยเมตรรูปแปลนสวยรูปแปลงสวยนี่บ้านของเราหลังใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย พื้นที่ใช้สอยรวมกันกว่าสองร้อยกว่าตารางเมตรนะพร้อมโรงจอดรถโซนครัวห้องเก็บของห้องน้ำด้านนอกภายในสวนบอกเลยว่าครบเครื่องคุ้มค่าคุ้มราคา ได้บรรยากาศวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะห่างจากปั๊มปตท บ้านนาแก่งคอยนะเส้นแก่งคอยเนี่ยเข้ามานะครับบ้านนาแก่งคอยเนี่ยเขาเพิ่มนะโซนเขาเพิ่มเข้ามาเพียงประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นประมาณห้ากิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง บรรยากาศดีลมเย็นสบายนะ โอ้โหแปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยต้องบอกว่าแปลงนี้ไม่ควรพลาดในราคาสุดพิเศษเพียงสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับอยู่ในตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกบ้านสวยหลังใหญ่เป็นบ้านปูนด้วยมีสวนเกษตรบริเวณโซน ด้านในด้วยนี่ให้ชมอีกทีหนึ่งปะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในตัวบ้านแล้วก็ภายในสวนของเรากันครับนี่บริเวณโซนด้านหน้าบ้านนะ หน้าบ้านของเราหันไปทางทิศใต้พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับ มีสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆเลยนะแอร์สามเครื่องเนี่ยครับครัวโซนด้านนอกนะครับนี่ ห้องน้ำภายในสวนต่างๆนี่ให้ชมกันอีกทีหนึ่ง มีบ่อ ปลานะอนุบาลกบปลาตรงนี้ใครที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถต่อยอดนะครับหรือเลี้ยงเพาะพันธุ์ปลาตรงนี้ได้เลยนะ บรรยากาศดีครับนี่วิว นะบริเวณโซนด้านหน้าด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ นะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้างนะติดถนนประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ให้ชมนะนี่ รั้วรอบขอบชิดครับประตู ประตูบานใหญ่ๆนะประตูบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ บ้านนะฮะต้องบอกว่าโหสวยงามมากหลังนี้คุ้มค่าคุ้มราคาบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดครับประปาไฟฟ้ามีพร้อมแล้วนะครับ นี่ด้านหน้าตัวบ้านของเราติดถนนลาดยาง นะครับ สวยไหมนี่รั้วหน้าบ้านของเรา นะมีเพื่อนบ้านข้างเคียงคาเฟ่ ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อมีครบหมดเลยนะครับ นี่บรรยากาศสวนด้านหน้านี่ต้นมะม่วงนะ ต้นกล้วยมะม่วงนะครับมีนะมะยมนะครับ ฝั่งนี้ก็ นะครับ เป็นต้นมะม่วงด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในแปลงที่เรานี้มะม่วงเนี่ยหลายสิบต้นเลยนะ หลายสิบต้นเลยนะครับ ก็ พาไม่รู้จะเดินเข้าสวนหรือเข้าตัวบ้านก่อนดีนะแต่อยู่ข้างนอกนี้ได้เห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ไปเนี่ยเข้าไปชมกันต่อนะครับภายในตัวบ้านนะ นี่ฮะ ที่จอดรถลงจอดรถใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมในตัวบ้านกันก่อน บ้านยกพื้นสูงนะครับ ราวๆประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะ แล้วก็ มีสอง ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง นะครับกว้างๆแบบนี้เลยนะ นี่ฮะ ก็ปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ มีกล้องวงจรปิดในห้องนอนที่หนึ่งนะครับ อ่านะแถมแอร์นะครับแถมแอร์ให้นะแสงอาจจะตกนิดหนึ่งนะ แถมแอร์นะ สีสัน สวยงามแถมแอร์ให้นะครับ บรรยากาศดีนะ ร่มรื่นนะครับแล้วก็ได้วิวภูเขาด้วยนี่ นี่ฮะฝั่ง บริเวณด้านข้าง โอบล้อมไปด้วยวิวภูเขาเลยนะครับนี่ฝั่งอันนี้ก็ใช่นะเนี่ยเนี่ยขึ้นมาเนี่ยด้านหลังเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โซนเนี่ยนะฮะวิวภูเขานะครับ นี่ บรรยากาศนะครับภายในห้องโถงกว้างๆนะครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำลายสีนะครับผม นี่นะครับทำลายพิมพ์ลายนะฮะสีที่ผนังนะครับ นี่ สีชมพูนะโดดเด่นเลยนะครับ ห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องโถง กว้างๆโซนครัวบริเวณโซนด้านนอกนะครับ นี่กว้างมากเลยนะ นี่ ห้องน้ำนะครับ เนี่ยใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน นะครับ ก็เป็นบ้านปูนนะครับเป็นบ้านปูน นะสุดสวยเลย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับบริเวณโซนด้านข้างตัวบ้านนะในส่วนของที่จอดรถห้องครัวโซนครัวด้านนอกนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับภายในสวนกันต่อ นี่บรรยากาศวิวภูเขานี่หน้าบ้านเนี่ยนี่วิวภูเขานะ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยป่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อ บรรยากาศนะบริเวณโซนด้านหน้าจอดรถยนต์ในร่มได้สี่คันนี่สบายๆเลยนะครับโซนนั่งเล่นสันทนาการบริเวณโซนด้านนอก นะนี่ฮะ โซนเอาติ้งด้านนอกแล้วอันนี้เป็นครัวนอกนะครับ เป็นครัวนอกนี่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นห้องครัวนะก็ปัจจุบันก็ เป็นทำครัวเล็กๆนะ ก็ไมโครเวฟตู้เย็นแล้วก็เป็นห้องเก็บของด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่บรรยากาศนะวิวภูเขาสวยๆเลย นะครับ วิวภูเขาสวยๆเลยนะนี่บริเวณด้านหลัง นะครับ นี่ ก็ โซนนี้เนี่ยนะครับที่ทำครัวอยู่บริเวณโซนด้านหลัง แล้วก็จริงๆห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีแม่บ้านนะครับก็ทำเป็นห้องเมดพลาซ่านะหรือห้องที่แม่บ้านพักได้เลยนะครับ อ่าเป็นห้องแม่บ้านได้เลยนะครับ บรรยากาศนะตัวบ้านบ้านปูนนะครับกล้องวงจรปิดนะครับราวๆนะประมาณสิบจุดได้รวมทั้งหมดนะครับอินเทอร์เน็ต สาม บี บี เนี่ยมีมาแล้วนะเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะนี่ไปเดี๋ยวพาชมกันต่อนี่แท้งน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับเครื่องซักผ้าต่างๆตรงนี้มีครบครันเลยนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำภายในสวนแล้วก็ห้องเก็บของนะครับก็เป็นเดิมเนี่ยเป็นสวนเกษตรนะครับเลี้ยงพันธุ์กบนะเลี้ยงกบ นะแล้วก็เพาะพันธุ์นะครับขายพันธุ์กบนะครับเดี๋ยวพาเดินชมตั้งแต่โซนบริเวณด้านหน้าตัวบ้านกัน นะครับ ก็ต้องบอกว่า สองไร่สองงานที่ดินวิว สองไร่สองงาน หกสิบสี่ ตารางวาได้ที่ดินวิวภูเขาพร้อมบ้านพักตากอากาศที่รั้วรอบขอบชิดนะครับ ไม้ผลเนี่ยสังเกตนะต้นมะม่วงอายุเป็นสิบ สิบปีเนี่ยนะครับ ไม่ต้องลงไม้ล้อมเลยนะ มี ครบหมดเลยนะครับในโซนนี้เนี่ยก็ ไม่ได้ปล่อยน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วด้วย ตรงนี้เนี่ยถ้าใครชอบปลาคาร์ฟปลาสวยงามเพาะพันธุ์บ่อพวกนี้นะครับ มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้นะ หรืออยากจะเพาะพันธุ์กบพันธุ์กบก็ได้ปรึกษาได้เลี้ยงปลาดุกต่างๆตรงนี้ นะครับ มีท่อน้ำล้นต่างๆตรงนี้ไว้นะ ก็พัฒนาต่อเติมได้นะครับ ได้เลยนะ มีหลายบ่อเลยนะ แล้วก็อาจจะกั้นนะครับ เป็นทำเป็นที่กองนะครับ ที่กองเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่ ก็ต่อยอดได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะ ปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมเนี่ย ก็ตามไอเดียของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ ก็ตรงนี้ก็ฝนตกนะครับ เจ้าของก็ไม่ได้ปล่อยน้ำ ไว้นะฮะ นี่ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีน้ำนะครับ เนี่ย อ่า ก็ยังมีเลี้ยงพันธุ์ปลา อยู่บ้างนะฮะ เลี้ยง แล้วก็เนี่ยครับ บ่อลักษณะนี้เนี่ย สามารถนะครับ กั้นแล้วก็ เอ่อ ลงปลาสวยงามเพิ่มเติม นะครับ ทำความสะอาดลง พักบ่อลงทำความสะอาดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่สวยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะฮะ แล้วก็ ลึกยาวเข้ามาประมาณร้อยเมตร มีโซนด้านท้ายด้วย ด้านท้ายเนี่ยจะมีบ่อน้ำนะครับ หนึ่งลูกใช้สำหรับทำการเกษตรนะครับ ขนาดเนื้อที่ประมาณสองงาน นะ ลึกประมาณสองเมตร อ่ะ เดี๋ยวให้ชมฝั่งนี้เนาะ อันนี้บ้านเราอยู่ด้านนี้นะครับ ห้องเก็บของห้องน้ำภายนอกนะครับ สวนเกษตรอินทรีย์ผสมผสานนะครับ มะม่วง มะนาว มะละกอ นะครับ พันไม้นานาพันธุ์เลย ที่สำคัญเนี่ยการเดินทางสะดวกนะครับ อันนี้เล้าไก่ นะ อันนี้เล้าไก่ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ปรับปรุงรีเวทเพิ่มเติมนะ ยังใช้ได้อยู่นะ นี่เล้าไก่ นะครับ อาจจะมาทำความสะอาดเคลียร์ริ่งเพิ่มเติมในราคาเนี่ยเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทนี่คือคุณได้ทุกอย่างเลย ที่เห็นภายในคลิปตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า คุ้มค่ามากๆนะ ไม่งั้นเนี่ยไปซื้อที่ดินเปล่าเนี่ย นะ สี่ล้าน เจอสิ่งปลูกสร้างบ้าน อีกล้านกว่าบาท นะครับ ออกแบบวางแปลนวาง landscape นะครับ ลงไม้ล้อมพันไม้ต่างๆนะ อีกสักล้านหนึ่ง ก็ จะจบอยู่ที่ราวสัก ห้าถึงหก ล้าน up นะครับ แต่ว่าแปลงนี้เนี่ยได้ที่ดินติดถนนลาดยาง แต่ได้วิวภูเขาด้วย <laughs> ติดถนนลาดยางวิวภูเขา นะครับ ติดถนนลาดยางวิวภูเขา นะฮะ นี่พร้อมบ่อน้ำบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ชมนะปลาในบ่อนี่เดี๋ยวหว่านอาหารให้ชมนะ ค่อนข้างเชื่องเลยนะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ปลานิลส่วนใหญ่ก็ปลานิลใช่ไหมฮะนี่ปลานิลนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> เจ้าของว่าไม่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 วิทนะให้แถมให้เอาไปเลี้ยงต่อ นะปลานิลปลาแรดนะ สวายปลาดุกอะไรพวกนี้นะครับพันธุ์ปลาต่างๆนี่อุดมสมบูรณ์ครับบรรยากาศดีมัน ด้วยบรรยากาศธรรมชาตินะแบบนี้นะในราคาแบบนี้เนี่ยนะครับ หายากมากๆเลยนะเป็นบ้านสวนเกษตรแล้วก็เจ้าของนี่ใจดีมากๆแปลงนี้ครับอยู่ในตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกบนเนื้อที่สองไร่สองงานหกสิบสี่ตารางวาครับราคาสี่ล้านห้าแสนบาทเนี่ยแปลงนี้ต้องบอกเลยว่าค่าโอนคนละครึ่ง <laughs> นะแต่ได้บรรยากาศบ้านสุดสวยแบบนี้นะครับ นี่ สวยบรรยากาศดีการเดินทางสะดวกครับจากปั๊มปตทบ้านนาแก่งคอยเข้ามาประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับก็เซเว่นอเมซอนนะครับร้านค้าร้านสะดวกซื้อตลาดสดต่างๆครับก็อยู่ในรัศมีครับ สามถึงห้า กิโลเมตรนะบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะ ที่ วิวภูเขานะครับมาพร้อมบรรยากาศนะครับบ้านพักอากาศนะ ได้ feel บ้านสวนสุดๆเลยนะหลังนี้นะ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ เท่านั้นเลยต้องบอกว่าราคานี้คุ้มค่ามากค่าโอนคนละครึ่งนะครับ หน้ากว้างรูปแปลนสวยนะครับ ห่างจากน้ำตกกระอางครับประมาณสิบ สิบกิโลเมตรครับตลาดบ้านนานะตลาดสดบ้านนาโรงพยาบาลบ้านนานะครับ สี่แยกบ้านนาก็อยู่ในรัศมีครับ สิบสองถึงสิบห้ากิโลเมตรนะนี่บ้านหลังใหญ่ๆของเราเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้า <laughs> นะนี่ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็ รั้วรอบขอบชิดนะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับ ล้อมรั้วไว้ให้นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับประมาณนะฮะประมาณเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง ถึงชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็จะได้ ที่ดินสวยๆแบบนี้นะ ต้องบอกว่าสองล้านเอ่อสองไร่สองงานนะครับหกสิบสี่ตารางวาเนี่ยราคาสี่ล้านห้านี้เทียบเท่าราคาที่ดินเปล่าเลย นะครับแต่ว่าได้ทั้งบ้าน ได้ทั้ง ต้นไม้นะครับ ต่างๆตรงนี้เนี่ย ก็คุ้มค่านะครับคุ้มราคา สุดคุ้มเลยนะแปลงนี้นะ บ้างครับสำหรับ อี พี นี้บ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยในราคาสุดพิเศษบนเนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน หกสิบสี่ ตารางวา ราคาเพียง สี่ล้านห้าแสนบาท แปลงนี้ค่าโอนคนละครึ่งครับต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นราคาขายที่ดินเปล่าพร้อมแถมบ้านแถมสิ่งปลูกสร้างแถมต้นไม้แถมทุกอย่างที่เห็นมาในคลิปเลย สุดคุ้มเลยนะครับ แปลงนี้สุดคุ้มเลย ได้ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงอยู่ในตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนี่วิวภูเขาด้านหลัง สวยนะตัวบ้านก็อย่างที่เห็นกันไปมีวิวภูเขาด้านข้างด้วยนะบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับการเดินทางสะดวกครับเข้าจากถนนหลักบ้านนาแก่งคอยเข้ามาประมาณ ห้า กิโลเมตรนะ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากปั๊มปตทเนี่ยก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นเองนะครับเซเว่นอเมซอน ร้านค้าแล้วก็โซนตัวอำเภอบ้านนา ตลาดสดนะครับโรงพยาบาลตัวเมืองนะฮะของอำเภอบ้านนาเนี่ยก็อยู่ในรัศมี สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตร สิบห้า กิโลเมตรไม่เกินนี้นะครับ ห่างจากมสวโรงพยาบาลมสวเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร วิวภูเขาล้อมรอบเลยนะครับวิวภูเขาล้อมรอบเลย สุดสวยเลยนะ ราคาก็ต้องบอกเลยว่า สุดพิเศษ ท่านใดที่กำลังมองหานะ รีบมาดูนะแปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทค่าโอนคนละครึ่ง หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด ครับ เบนและทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาอยากจะปรับปรุงรีเวทในส่วนของสีบ้านอาจจะดูเข้มโดดเด่นฉูดฉาดก็มาปรึกษาได้ราคาไม่แพงเป็นกันเองที่สำคัญเจ้าของบ้านใจดีมากๆเลยนะก็นัดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันครับบ้านวิวภูเขาสุดสวยแปลงนี้เป็นสวนเกษตรผสมผสานอย่างที่เห็นนะครบเครื่องเลยครบเครื่องสวยงามมากคุ้มค่าคุ้มราคาวันนี้เบลและทีมงานขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ